สวัสดีครับ อยู่กับกีนะครับในรายการ Life Plus นะครับในช่วง Life Beyond Limit นะครับวันนี้เช่นเดิมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมท้าทายความสามารถนะครับมันๆเร้าใจนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าไปหาข้อมูลครับในอินเทอร์เน็ตกันก่อนครับไปกันเลยครับ ผู้คิดค้นไทฟูโดคืออาจารย์ชีวินอัจฉริยะฉายผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการป้องกันตัวในระดับสากลไทฟูโดถูกคิดค้นและพัฒนาเพื่อเด็กและเยาวชนให้มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจการฝึกไทฟูโดไม่ใช่เพื่อมุ่งเน้นการต่อสู้และการเอาชนะแต่สอนให้เรามีสติและอ่อนน้อมถ่อมตน วันนี้ผมต้องขอขอบคุณ Ultra High Speed Internet 7 Meg จาก True Online ที่ทำให้ผมหาข้อมูลต่างๆได้อย่างสะดวกสบายและโหลดคลิปต่างๆได้อย่างรวดเร็วไม่มีสะดุดเลยครับเจอแล้วครับวันนี้นะครับผมเจอกิจกรรมนะครับที่เรียกว่าไทฟูโดนะครับเป็นศิลปะป้องกันตัวชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับคนที่เป็นคนคิดค้นกีฬาไทฟูโดกันเลยครับไปกันเลยครับ
Life Beyond Limits by Ultra High Speed Internet จาก True Online
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับนะครับอาจารย์ชีวินนะครับอัจฉริยะฉายนะครับผู้ฝึกสอนนะครับที่ไทฟูโดอะคาเดมี่นะครับที่ซอยพหลโยธิน
ครับผม
34 นะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับว่าเป็นครูฝึกสอนที่โรงเรียนไทฟูโดอะคาเดมี่มานานเท่าไหร่แล้วครับแล้วก็โรงเรียนเปิดมาแค่ไหนแล้วครับ
ครับผม ไทฟูโดนะครับผมเรียกว่าระบบดีกว่านะครับจริงๆศิลปะที่เรานำมาถ่ายทอดเนี่ยจริงๆไปแล้วมันเป็นศิลปะที่ได้เรียนรู้มา
ครับ ครับ
ไม่ได้พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ
เป็นแต่บูรณาการระบบ นะครับขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ
ไทฟูโดนะแยกเป็นสองส่วนก่อน
ครับ
นะส่วนที่หนึ่งเนี่ยจริงๆตั้งชื่อไทฟูโดเนี่ยคือเพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์พอผมพูดถึงไทยเนี่ยผมก็จะบอกว่ามวยไทยแล้วก็ไทเก๊กผมก็จะบอกได้เลยว่ามวยไทยยกตัวอย่างมวยไทยผมเรียนมวยไทยชยาเรียนกับครูทองเชื้อชยาผมก็บอกได้ว่าผมเรียนกับใคร
ครับ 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 อ๋อ
ไทเก๊กผมก็เรียนกับอาจารย์ประมวลภูมิมรนะครับชื่อจีนว่าโคจุนฮุยฟูตัวเนี้ยมาจากคำว่ากุงฟู
ครับ กังฟู
ครับกังฟูก็เป็นศิลปะที่เกี่ยวกับมวยจีน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ตัวนี้จะหลายอาจารย์หน่อย
ครับ
นะครับส่วนโดตัวนี้นะครับในเมืองไทยในยุคนั้นก็จะมีคาราเต้โด
คาราเต้โด
นะครับเทควันโด
เทควันโด
ไอคิโด
อาคิโด
วันฮาวาโด
วันฮาวโด
จูโด
ครับ
แล้วก็มีตัวนึงก็คือบราซิเลียนจูจิสึ
ครับ
อันนี้ก็คือเกี่ยวกับโดก็เลยเอาชื่อมาไทฟูโด รวมไปเลยคือยิ่งคือระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อน
อ๋อ ครับก็คือ
แล้วตอนหลังถึงค่อยมา หาความหมาย
อ๋อ
ความหมายก็คือโดก็คือจริงๆในความหมายของรากศัพท์คือวิถีทางหรือหนทางฟูเนี่ยคำว่ากุงฟูตัวเนี้ยด้วยศัพท์เดิมของเขาก็คือแปลว่าทักษะความชำนาญเพราะฉะนั้นอย่างเราร้องเพลงทุกวัน
ครับ ครับ ครับ
เรามีความชำนาญเขาเรียกคุณรู้กุงฟูในด้านร้องเพลง
ร้องเพลง
เพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรที่ชำนาญเนี่ยเขาเรียกว่าคุณรู้กังฟูคือมีความชำนาญ
ฟู อ๋อคำว่ากังฟูแปลว่าความชำนาญ
แล้วก็ ชำนาญเพราะฉะนั้นไทยแปลว่าอิสระ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนำวิถีทางฝึกฝนให้เกิดความชำนาญแล้วก็นำความชำนาญที่ได้นั้นฝึกฝนให้เกิดความเป็นอิสระจึงเป็นไทฟูโด
แล้วอาจารย์เนี่ยได้มาฝึกสอนครับที่นี่ครับที่ไทฟูโดอะคาเดมี่นานยังครับ
ครับ ระบบไทฟูโดเนี่ยถ้าในกรุงเทพก่อนนะในกรุงเทพนี้เราเริ่มเปิดเมื่อเดือนพฤษภาคมแต่ผมทำระบบไทฟูโดเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ.
ครับ พฤษภาคม
2532
โอ้โห
ประมาณ20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้วนะฮะ
ครับผมก็พัฒนามาเรื่อยฮะ
ครับอาจารย์ครับแล้วผมถามหนึ่งครับว่าสมัยนี้ปัจจุบันนี้นะครับไทฟูโด
ครับ
เป็นที่นิยมในประเทศไทยแค่ไหนครับ
จริงๆแล้วเนี่ยยังเป็นส่วนเล็กเพราะว่าจริงๆในเมืองไทยตอนนี้
ส่วนเล็กอยู่
มีศิลปะหลากหลาย
ครับ
นะครับบางทีคนเขามองไม่ออกว่าศิลปะที่เราทำเนี่ยเป็นอะไร
ครับ
ถ้าดูได้รูปภายนอกเนี่ย
ครับ
ก็จะคล้ายๆอย่างที่ไอคิโดหรือจูโดแต่จริงๆสิ่งที่ผมอยากจะให้ก็คือสิ่งที่ผมเข้าใจแล้ว
ครับ ครับ
แล้วมาบอกคนว่าเราเข้าใจอะไร
ครับ
แต่อยู่ๆเราจะนำสิ่งที่เข้าใจซึ่งมันเป็นนามธรรมเนี่ยมันบอกไม่ได้ก็ต้องสร้างรูปธรรมก่อน
ครับ อืม
ก็เลยผมเลยต้องสร้างท่าทางก็เลยต้องเอาระบบของญี่ปุ่นที่เราเรียนศิลปะตรงนี้มาเนี่ยเพราะญี่ปุ่นมีการถ่ายทอดอย่างเป็นรูปธรรมใช่ไหมมีการ
ครับ ครับ
วอร์มมีการซ้อมท่าแล้วก็ค่อยมาก่อนต่อสู้แล้วก็วอร์มกลับมาแล้วก็มีขั้นตอนของสายให้ระบบเขาดีเพราะเขาถ่ายทอดอย่างนี้มาเป็นร้อยปี
ครับ ครับครับ
คือจะมีทั้งคว้าจับ
ครับ
มีทุ่มมีปั้ม
มีทุกท่าเลย
มีหมดคือต้องเรียนเพราะว่าบางทีเราไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราต้องยืนแล้วโอ้โหบนข้างบนนี้เราเล่นด้วยฝีมือ
ครับ ครับ
บางทีเราก็อาจจะพลาดลงข้างล่างเราก็ต้องมีทักษะที่สามารถเล่นได้เข้าไปชิดข้างในเราอาจจะอายุเยอะขึ้น
ครับ
คนนึกว่าเราอายุเยอะเข้ามารังแกหรือว่าเข้ามาจี้มาปล้นแต่เราก็มีการเรียนรู้ในเรื่องของระยะของประชิด
อืม เกิดบอกว่าไทฟูโดแล้วจริงๆแล้วไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ใช่ไหมฮะแต่เป็นศิลปะการป้องกันตัว
ครับผม ใช่
คำว่าศิลปะการป้องกันตัวกับศิลปะการต่อสู้เนี่ยแตกต่างกันไง
ต้องแยกก่อนนะ
ครับ
ป้องกันตัวป้องกันตัวนี้ผมให้หลักการง่ายๆเลยคือหลีกเลี่ยงเหตุการณ์อันไม่สงบทุกกรณี
ครับ
ที่ใดที่เราไปรู้สึกว่าอันตราย เราเลี่ยงเลยเหตุการณ์ใดที่เรารู้สึกไปแล้วจะต้องมีการปะทะให้เราเลี่ยง นั่นคือป้องกันตัว
ใช่ อืม
ถ้าทุกคนเข้าใจคือจบละแต่ถ้าการเรียน พอเรียนแล้วมันต้องมี2ความหมายก่อนที่ผมให้ก่อน
ครับ
ป้องกันตัวอะไรล่ะหนึ่งคนที่จะทำร้ายเราประสงค์ต่อชีวิตไหม
ครับ
หรือไม่ประสงค์ต่อชีวิต
ครับ
ถ้าไม่ประสงค์ต่อชีวิตอะไรที่สละได้ให้สละไปเราถือว่าเดี๋ยวเราหาใหม่
อืม
แต่ถ้าประสงค์ต่อชีวิตทำทุกวิถีทางที่เราคิดว่าตัวเรารอดซึ่งจริงๆอาจจะไม่รอด
ครับ
ตรงนี้แหละมันเลยมีความถามอีกว่า ทำไมถึงต้องมาเรียน
อืม
เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเรียนเพื่อจะได้รู้ว่าสู้อย่างไร อาจจะได้มีวิธีในการที่จะสู้
ครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถมาได้ที่ Thai Fudo Academy ซอยพหลโยธิน34
ครับผม
วันนี้ก็เช่นกันครับผมได้ดูคลิปวิดีโอของอาจารย์มานะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาให้อาจารย์เนี่ยช่วยสอนผมสัก
ครับ ครับผม
ภายใน1ชั่วโมงนี้ผมจะสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
ได้ ครับผม
รบกวนอาจารย์นะครับสอนผมด้วยนะครับ
ครับผมด้วยความยินดีครับด้วยความยินดี
ครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับลีลาการเล่นไทฟูโดของผมนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ชีวินนะครับอัจฉริยะฉายนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็โรงเรียนนะครับไทฟูโดอะคาเดมี่นะครับพหลโยธิน34นะครับที่ให้ผมได้มีโอกาสได้มาเรียนวันนี้นะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ ครับผม
วันนี้นะครับถึงแม้จะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับล้มไปบ้างพลาดไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วครับแล้วว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับแล้ววันนี้นะครับผมสามารถพิชิต
ครับผม
Life Beyond Limit ได้สำเร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่าคิดว่าทำไม่ได้ถ้าคุณยังไม่ลองทำนะครับแล้ววันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ Ultra High Speed Internet 7 Meg จาก True Online นะครับที่ทำให้ผมได้มาทำกิจกรรมท้าทายแบบนี้นะครับและสัปดาห์หน้าเราจะไป Life Beyond Limit กันที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้นะครับผมและอาจารย์ชีวิน
ครับผม
ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานที่เก๋ๆในแบบ Convergence สิทธิพิเศษและกิจกรรมดีๆที่เพชรและเพื่อนๆนำมาพลัสความสุขให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ถูกใจกันไหมคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับ Life Plus ได้ใหม่สำหรับวันนี้เพชรต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย